นี่ เป็นเนื้อครับตับ แล้วก็ผ้าคีริ้ว เนื้อพันผ้าคีริ้ว นะครับ ก็ยังไข่กุ้ง สวัสดีครับเบนซ์สาระกุ๊ยอีกแล้วนะครับตอนนี้เราอยู่ที่ปทุมนี่อยู่คลอง คลองไหนคลองสี่คลองสามคลองสี่นี่ครับ วันนี้เรามา กินซอยจุกัน ว้าว กินซอยจุไปรู้ไหมว่าเรามาที่ร้านไหน นี่ครับ เรามาแสกแดกตับกันลองครับนี่ข้างหน้าผมกำลังเดินเข้าไปแล้ว นี่ ตอนนี้คนเยอะเยอะอยู่นะครับเยอะอยู่ อ่ะ <coughs> ไปเราเข้าไปในร้านกันไป นี่ครับตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านสแต็กแดกตับแล้ว มาเรามาสั่งเมนูหลักๆเลยจะเป็นซอยจุเมนูหลักๆซอยจุอ่ะ เดี๋ยวผมสั่งเมนูกันเลย นี่ครับเราสั่งเสร็จแล้ว เดี๋ยวเรารออาหารก่อนแป๊บหนึ่ง ไป นี่เรานั่งอยู่ภายในร้านนะครับเดี๋ยวให้ชมภายในร้าน นี่ นี่ครับ จะมีโซนด้านนอกนะครับด้านนอก ของระเบียงนะครับแล้วก็จะมีโซนข้างหลังตรงนี้ โซนหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรามารอ ซอยจุกันดีกว่า ไป
Two thousand years later.
นี่ครับ <coughs> ซอยจุมาแล้วนี่ เป็นเนื้อครับตับ แล้วก็ผ้าคีริ้ว สามสิบกีบอย่างก็ นี่ครับวันนี้เรามากินอาหารอีสานเราขอพูดอีสานแล้วกันนะ นี่ครับ ซอยจุครับร้านสแต็กแดกตับ นี่ แกงไข่ผำนี่ แกงไข่ผำ เดี๋ยวคนมึง อืม นี่ครับแกงไข่ผำ ซอยจุ ซอยจุ อย่างว่าครับมีตับ ตับ อิช นี่ตับครับ นี่ สามสิบกีบ ไผ่ขี้ริ้วหรือไผ่ขี้ริ้ว นี่ นี่ครับข้าวเหนียว สั่งมาสักนี่ครับกินผู้เดียวมากินในเบิ้ง ไป เบิ้ง กินเลย เบิ้งเลย สิ ชิมเนื้อก่อน <coughs> เบิ้งน้ำจิ้ม ยับน้ำจิ้ม อ่า คุย อืม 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 น้ำจิ้มขม ขมอำลำ <coughs> เหมือนกับซิมหลับเท้า หลับเท้า บอกว่า ลาบเท้าเนี่ยผมบ่เคยกินนะครับ ลาบเท้าเนี่ยบ่เคยกิน เคยกินแต่เอ้ยบ่แม่นลาบเท้าแกงไข่ผำ แกงไข่ผำบ่เคยกินแต่ลาบเทาอ่ะเคยกินแต่ผมบ่มักอ่า เลยสั่งมาแค่นี้ แต่ซอยจุนี่ ของโปรดของโปรด มา แค่ข้าวเหนียวกัน อืม น้ำจิ้ม ติดขมอำลำครับ อืม ลองกินตับเบิ่งครับ อืม อืม ตับนี่หวาน บ่คาวครับ อืมเนื้อ อืม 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 เนื้อพันผ้าขี้ริ้ว ครับ อืม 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 แกงไข่ผำนี่แซ่บ แซ่บมีหมูสับพร้อม มีหมูสับป่นๆมาครับ คือจั่งไข่กุ้ง จั่งไข่กุ้งน้อยๆเม็ดน้อยๆ มึง อืม <coughs> ก็ยังไข่กุ้งครับ อืม ฮะ ตับพันผ่าขี้ริ้ว เขาไม่ได้ขี้ริ้วห่อตับนี่ตับห่อผ่าขี้ริ้วเลยนี่อืม อืม อืม สดครับสด อืม เบิ้งเนี่ยอืม อืม อืม มาเอาไปกินเลยผมตั้งกล้องแป๊บนึง มา นี่ครับ <coughs> เหลือบอิ่มละเบิ้ง นี่ครับที่กินไปเนื้อกับตับ เด็กริ้ว เนื้อสดๆครับบ่มีคาวครับ ตอนนี้ก็เริ่มอิ่มแล้วครับ เบิ้งไข่ผำ แกงไข่ผำครับ อิ่มแล้วตอนนี้ เบิ้ง แกงไข่ผำมีสักคำแล้วดิ อิ่มละเดี๋ยวพาไปเบิ้งบรรยากาศในร้าน อื้อหื อืม อันนี้ห่อได้ป่ะครับ ห่อได้ป่ะครับ ครับ ครับ ครับกินบะเบิร์ดครับ ให้เขาห่อห่อกลับบ้าน บรรยากาศร้าน นี่ครับ นี่ภายในห้องแอร์ครับ ไป เดี๋ยวรอของห่อแป๊บหนึ่งเดี๋ยวพาให้เบิ้งบรรยากาศร้านเดี๋ยวไปถ่าย ถ่ายเบิ้งภายในข้างนอกข้างในระเบียง แคบไปครับ นี่ครับ <coughs> เราได้ละ ห่อเป็นที่เรียบร้อยนี่ ไป ครับ ไป กลับกันครับ นี่ครับ หน้าร้านละ อิ่มมากครับคือ นี่ กินไม่หมด <laughs> ห่อกลับเพราะว่าเรามาคนเดียวนะครับเรากินไม่เยอะ <coughs> ก็จะพาดูบรรยากาศหน้าร้าน เข้ามาตรง มันจะตรงข้าม เขาเรียกว่าอะไรวัดเขียนเขตล่ะเยื้องๆวัดเขียนเขต เนี่ยครับ ข้ามคลองมาฝั่งนี้ อ่า คลองประมาณคลองสามคลองสี่นี่ บรรยากาศหน้าร้าน ก็จะมีคนมานั่งคอยนะครับนั่งคอยอย่างนี้ นั่งคอยรอโต๊ะว่างอย่างเงี้ยครับ มาครับไป <coughs> อิ่มแล้วเรากลับ กันดีกว่า นะครับสำหรับคลิปนี้ใครอยากให้ไปที่ไหน อยากให้ไปกินอะไร คอมเมนต์มาได้เลยนะครับอ่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับช่องสาระกุ๊ยอย่าลืมกันนะครับไป ซอยจุซอยจุว้าวครับสแต็กแดกตับนี่นี่นี่ บ๊ายบาย